เราจะไปกันที่คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
ค่ะ
ประธานคณะก้าวหน้าคุณธนาธรเป็นคนที่เกาะติดเรื่องของการฟื้นฟูการบินไทยมาโดยตลอดนะ
ใช่แล้ว
เอาละครับ
ก็ได้สะท้อนความคิดเห็นนะคะที่น่าสนใจ ไปฟังคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้ากันเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณธนาธรคะ
สวัสดีฮะคุณธนาธรฮะ
สวัสดีครับธนาธรครับสวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมครับ
ครับ อ๋อชัดเจนฮะชัดเจนฮะ
ชัดเจนค่ะชัดเจนค่ะ
คุณธนาธรเริ่มจากประเด็นแรกก่อนเป็นประเด็นในทางธุรกิจผมอ่านคอมเมนต์ของคุณธนาธรผมสะดุดอยู่ประเด็นหนึ่งคุณธนาธรบอกว่าแผนฟื้นฟูที่ผ่านที่ประชุมเจ้าหนี้ไปเมื่อวันที่19เนี่ยมันไม่มีความสมเหตุสมผลในทางธุรกิจใดๆเลย เริ่มจากประเด็นนี้ก่อน
ค่ะ
มันไม่สมเหตุสมผลในทางธุรกิจอย่างไรครับแผนที่ผ่านไปเมื่อวันที่19ครับเชิญฮะ
ครับผมเรียนคุณดนัยอย่างนี้นะครับในการเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูบริษัทที่จะเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูเนี่ยก็พูดง่ายๆก็คือบริษัทที่มีหนี้สินล้นพ้นตัวบริษัทที่ล้มละลาย
ครับ
ค่ะ
ครับ
มีหนี้สินมากกว่าทรัพย์สิน
ครับ
ค่ะ
กรณีของการบินไทยเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยติดลบไปนะ สิ้นปีที่แล้ว31ธันวาคมพ.ศ.
ครับ
2563 128,000 ล้านนี่คือตามงบบัญชีล่าสุดนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ในเมื่อเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูสิ่งที่ทุก การเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูทุกครั้งทำกันก็คือต้องทำให้ส่วนของผู้ถือหุ้นกลับมาเป็นบวกให้ได้พูดง่ายๆก็คือทำให้บริษัทไม่ล้มละลายทางบัญชี
ครับ
ค่ะ
ซึ่งวิธีทำกระบวนการทั่วไปทั่วโลกที่เขาทำกันนะครับก็คืออันดับที่1ต้องลดทุนก่อนผู้ถือหุ้น
ครับ
อ่า
ปัจจุบันจะต้องเจ็บปวด
ค่ะ
อืม
ต้องลดทุนผู้ถือหุ้นปัจจุบัน
ครับ
ค่ะ
ต้องลดหนี้หรือแปลงหนี้เป็นทุนบางส่วน
ค่ะ
อืม
แล้วก็เปิดโอกาสให้มีการเพิ่มทุนใหม่
ครับ
ทั้งหมดนี่จะทำให้เกิดงบการเงินที่กลับมาเข้มแข็งเหมือนเดิม
ค่ะ
ครับ
นี่คือเป้าหมายของการฟื้นฟูกิจการทั่วไป
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่กระบวนการฟื้นฟูกิจการของการบินไทยนี้ไม่มีการทำอย่างนี้นะครับมีการทำเพียงอย่างเดียวก็คือจัดหาสภาพคล่อง
ครับ
ค่ะ
เพิ่มให้อีก 50,000 ล้าน
ค่ะ
ครับ
หมายความว่าจากหนี้สินที่ล้นพ้นตัวอยู่แล้ว
มีเพิ่ม
ครับ
ก็ไปกู้มาอีก
อีก
50,000 ล้านโดย
ค่ะ
ครับ
สมมุติฐานตั้งว่า จาก 50,000 ล้านนี้จะทำให้ ทนพายุฝนได้อีก2ปีกว่า
ค่ะ
ครับ
แล้วธุรกิจจะกลับมาสดใสเหมือนเดิมท้องฟ้าจะกลับมาสดใสเหมือนเดิมแล้วจะสามารถทำกำไรได้
ครับ ครับ
ดังนั้นที่ผมบอกว่าไม่สมเหตุสมผลเนี่ยคือมันไม่มีการปรับโครงสร้างทางการเงินของบริษัท
ครับ
ที่จะทำให้บริษัทมี งบการเงินที่ไม่ล้มละลายนะครับ
ครับ ครับครับครับคุณธนาธรครับขอความรู้นิดหนึ่งนะ ปกติเนี่ยในการฟื้นฟูกิจการเนี่ยนะครับ มันจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีเงินก้อนใหม่ๆเติมเข้ามา มันก็ต้องเติมในรูปของเงินเพิ่มทุนมั่ง หรือเงินที่จะเป็นการที่มาจากการกู้ยืมบ้างนะฮะทีนี้ในการที่จะเพิ่มทุนหาใครมาช่วยเติมเงินทุนเพื่อเริ่มต้นกันใหม่มีโอกาส restart ได้อีกครั้งเนี่ยมันจะต้องจัดการให้ผู้ถือหุ้นเดิม ซับหรือรับความเสียหายที่ตัวเองก่อนในอดีตไปเที่ยวหนึ่งก่อนด้วยการลดทุนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม
นั่นเป็นวิธีปกติที่เขาทำกันครับ
ในกรณีที่มูลค่าหุ้นที่ชำระแล้วนะมีแค่ 21,000 แต่ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยติดลบไปต้องปัดเศษก็คือ 130,000 ล้านนะ
ครับ
ในกรณีอย่างนี้แม้กระทั่งลดทุนเหลือ1สลึงหรือเหลือ0 บาทนะครับ
ก็ยังติดลบ
มันก็ยังส่วนของผู้ถือหุ้นก็ยังติดลบตั้ง
ติดลบอีก
120,000 ล้านเนี่ย
ถูกต้องครับ
ก็ยังติดลบตั้ง100,000นะฮะ ในทางธุรกิจเนี่ยมันยังติดลบอยู่100,000เขาจะต้องทำไงต่อฮะ
เออ
ณวันนี้นะครับณวันนี้การบินไทยนะครับมีเจ้าหนี้อยู่ประมาณ 280,000 ล้านบาท
ครับ
ค่ะ
เจ้าหนี้ที่เคลมมาในแผนฟื้นฟูนะครับ 200,000
ค่ะ
ครับ
กว่าล้านบาทนะครับ
ครับ
ถ้าเราเอา 200,000 กว่าล้านบาทนี้ลองกด haircut ลงสัก 40% หรือเจ้าหนี้มีการลดหนี้สัก
ครับ
40% ลง
ครับ
นะครับเราจะได้กลับมาอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
100,000 กว่าล้านบาท
อืมครับ
ของผู้หุ้นจะเหลือลบประมาณลบหมื่นกว่าล้าน
ครับ
ถ้า 50,000 ที่เอามาให้เป็นเงินกู้เอากลับมาเพิ่มทุน
ครับ
50,000 ลบขาดทุนสะสมอยู่หมื่นกว่าล้านก็ส่วนของผู้ถือหุ้นจะกลับมาเป็นบวก 34,000 ล้านทันที
อ๋อ
โดย
อ๋
ใช้วิธีการลด
ประมาณ
อ
หนี้เข้ามาคู่ขนานด้วย
คือถ้าเราลดหนี้ haircut สัก 40%
อันนี้
ก็พอ
เพิ่มทุนสัก 50,000 ล้าน
ค่ะ
ครับ
ส่วนผู้ถือหุ้นกลับมาเป็นบวกได้ครับ
กลับเป็นบวกได้ตั้ง 30,000 อืม
ครับครับ ถ้าทำด้วยวิธีการอย่างนี้สมมุติก่อนถ้าทำด้วยวิธีการอย่างนี้แล้วจะเติมทุนไปอีก50,000 ล้าน เชื่อไหมครับว่าจะมีคนสนใจเข้ามา ร่วมซื้อหุ้นเพิ่มทุน
อืม
ใน50,000 ล้านนี้โดยที่รัฐไม่ต้องชักเนื้อเติมกันเข้าไปอีก
เป็นไปได้แต่ลำบาก
เป็นไปได้แต่เพราะ
เป็นไปได้แต่ลำบากเพราะว่าสถานการณ์สายการบินทั่วโลกในรอบปีที่ผ่านมานะครับสายการบินทั่วโลกมี ภาวะ ขาดทุนเหมือนกันทุกสายการบิน
ครับ
นะครับแล้วก็
ค่ะ
สายการบินส่วนใหญ่ในภาวะแบบนี้นักลงทุนก็ไม่อยากจะเข้ามา
ครับ
จึงทำให้จำเป็นจะต้องขอความช่วยเหลือ
ครับ
จากรัฐในแทบทุกที่
ครับ
นะครับซึ่งผมต้องบอกว่าคือผมเรียนอย่างนี้ก่อนผมคิดว่าถ้ารัฐเข้ามาอุ้มในช่วงที่มันวิกฤตจริงๆถ้าจำเป็น
ครับ
มันสามารถทำได้แต่ต้องระยะสั้น
แต่ตรงระยะสั้น
ระยะสั้นเออ
นะครับคือผมเอางี้ก่อนอะไรเป็นหลักครับ
อืม
ค่ะ
อืม
อันหลักหนึ่งเนี่ยเรากลับมาตั้งหลักเรื่องวัตถุประสงค์ให้ดีหลักที่หนึ่งเราต้องการปกป้องงานทั้ง
ครับ
supply chain
ครับ
ค่ะ
นะครับอันนี้เราต้องการปกป้องงานทั้ง supply chain
ค่ะ
ครับ
เพื่อถ้าการบินไทยล้มลงงานทั้ง supply chain มีจำนวนมากคนจะตกงานจำนวนมาก
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นเราต้องป้องกันงานทั้ง supply chain
ครับ
นะครับอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือนะครับ เราต้องการสายการบินของคนไทย
ครับ
นะครับจะเป็นรัฐวิสาหกิจหรือไม่ไม่ใช่ปัญหา
ครับ
นะครับเราต้องการสายการบินที่แข่งขันได้ในระดับโลกเป็นความภาคภูมิใจของคนไทย
ครับ
เราต้องการสายการบินนี้ให้มีฐานะทางการเงินที่เข้มแข็งไม่ต้องให้รัฐ และหมายความว่าภาษีประชาชนช่วยเหลืออีกในอนาคต
ครับ
และสุดท้ายเราต้องการธุรกิจการบินที่มีการแข่งขันเพื่อให้ตั๋วเครื่องบินมีราคาถูกมีบริการที่ดีมีความปลอดภัยผู้บริโภคมีทางเลือกในการเดินทางมากขึ้น
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเอาตรงนี้เป็นตัวตั้งเอาวัตถุประสงค์ที่ 4-5 ข้อที่ผมพูดเมื่อสักครู่เป็นตัวตั้ง
ครับ
แผนฟื้นฟูกิจการตัวนี้ไม่สามารถตอบวัตถุประสงค์นี้ได้
ครับ
อืม
เพราะมันไม่ทำให้การบินไทยมีงบทางการเงินเข้มแข็ง
ครับ
ในระยะสั้นระยะกลางระยะยาว
ครับ
มันไม่ทำให้คือหมายความว่ามันมีความเสี่ยงที่รัฐจะต้องเอาเงินภาษีประชาชน
ครับ
เข้าไปอุ้มในอนาคตอันใกล้
ครับ
อีกตลอดเวลา
ครับ
นะครับ
ครับ ทีนี้ตั้งข้อสังเกตเนี่ยนะฮะว่าถ้าทำตามหลักการทำตามทฤษฎีที่มันควรจะเป็นอย่างที่คุณธนาธรว่าก็คือลดหนี้ลดทุน แล้วก็เพิ่มทุนเข้ามาใหม่อีกสัก 50,000 ล้านคำถามต่อไปก็คือว่าถ้าจะเพิ่มทุน 50,000 ล้านมีโอกาสที่จะหาใครหาพันธมิตรกลุ่มไหนเข้ามาซื้อหุ้นเพิ่มทุนไหมคุณธนาธรก็บอกว่าในสถานการณ์อย่างขณะนี้มันยาก
อืม
เมื่อมันยากเดินตามตำรามันก็ไม่เห็นอนาคตแล้วจะยังไง
เออ
คือต้องบอกว่ามันยากแต่ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้นะครับอย่างแรกที่สุดคือมันมี
ครับ
2-3 วิธี
ครับเช่น
หนึ่งคือรัฐบาลเข้าไปอุ้มได้ แต่ต้องมีการลดหนี้ลดทุนและรัฐบาลอินเจ็คเงินเข้าไป
ครับ
อืม
แล้วตั้งเป้า3 ปี 5 ปีรัฐบาลต้องถอยออกมา
ครับ
ต้อง
ครับ
เลิกทำให้การบินไทยเป็นรัฐวิสาหกิจ
ครับ
เป็นระยะสั้น
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นรูปแบบนี้คือ JAL ครับ
ครับ
Japan Airlines ในสมัยที่เกิดวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์
ค่ะ
ครับ
ช่วงปี 2008 ถึง 2011 JAL เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูมีการลดทุนมีการลดหนี้และ
ครับ
รัฐบาลญี่ปุ่นเป็นคนอัดเงินลงไป
ครับ
พอบริษัทกลับมาทำกำไรได้ รัฐบาลญี่ปุ่นก็ขายหุ้น
ครับ
รูทนี้ก็ทำได้แต่ต้องพูดให้ชัดว่าจะเดินรูทนี้นะ
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วจะต้องมีการเจ็บปวดไม่ใช่ว่าผู้ถือหุ้นปัจจุบันไม่ต้อ
ไม่เจ็บปวดเลยรับเท่าเดิมอืม
งเสียอะไรเลยครับ ผู้บริหารไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย
ครับ ครับ ครับ
เจ้าหนี้ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยไม่ได้
ครับ
รูทนี้ยังได้รัฐบาลใส่เงินเข้าไปได้
ครับ
แต่ต้องบอกว่าระยะสั้นใส่เพื่อรักษางาน
ครับ
ค่ะ
ครับ
นี่พูดง่ายๆก็คือ nationalize นะครับคือดึงให้กลับเป็นของรัฐ
อืม ครับ ครับ อันนี้ก็คือสูตรของ
แต่
JAL อ่ะโอเค
นะครับนี่คือสูตรของ JAL นะครับ Japan
ฮะ
ค่ะ Japan Airlines
Airlines
ครับ
อีกวิธีหนึ่งก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับวิธีที่หา
ครับ
partner ครับ
อืม
สายการบินทั่วโลกปัจจุบันต้องยอมรับว่าเมื่อมีการเปิดน่านฟ้าเสรีขึ้นการแข่งขันรุนแรงขึ้น
ครับ
สายการบินหลายสายการบินควบรวมกิจการกันครับยกตัวอย่างเช่น
ครับ
KLM นะครับของเนเธอร์แลนด์กับ Air France
อืม อืม
ของฝรั่งเศสกลายเป็นสายการบินเดียวกัน
ครับ ครับ
นะครับ LATAM ของลาตินอเมริกาก็คือบราซิลกับชิลี
ครับ
นะครับในเกาหลีใต้นะครับสายการบินที่ใหญ่ที่สุด2อันควบรวมกันครับ
ครับ
Korea Airlines กับ Asiana
ครับ
นะครับ ล่าสุดก็มีอังกฤษนะครับ British Airways นะครับกับ Iberia ของสเปน
ครับ ครับ
ควบรวมกับสายการบินในภูมิภาคก็ยังได้ครับเพื่อให้เกิดสเกลเพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงนะครับ
ครับ ครับ
หรือในกรณีที่แย่ที่สุดนะครับ
ครับ
รัฐบอกเงื่อนไขเลยว่าสนับสนุนเท่านี้แล้วให้เอกชนแต่ละเจ้าทั้งไทยและต่างประเทศผมย้ำต้องมีต่างประเทศด้วย
ครับ
นะครับเพื่อให้เกิดการแข่งขัน
ครับ
นะครับเข้ามาประมูล คือรัฐสนับสนุนมินิมัม แล้วเปิดเงื่อนไขให้เอกชนว่าใครพร้อมจะควักเงินเท่าไหร่มาใส่เป็นทุนใหม่
ครับ ครับ
ดังนั้นผมคิดว่ามันมีช่องทางอยู่ที่เป็นไปได้
ครับ
อาจจะลำบากนิดหนึ่งแต่ยังพอมีโอกาสต้องลองทำดูครับ
ครับ ต้องลองทำดูต้องคิดนอกกรอบต้องหาวิธีการที่ต่างกันออกไปนะฮะโอเคนึกออกก็เป็น3วิธีการเท่าที่นึกออกนะครับในการที่จะผ่าทางตันนั่นนะครับ
อืม
แต่คราวนี้สังเกตดูนะฮะเที่ยวนี้ตามแผนเนี่ยเขาไม่ลดทุนเขาไม่ลดหนี้
อืม
ขณะเดียวกันเขาก็บอกว่าเขามีความจำเป็นที่จะต้องเติมทุน 50,000 ล้าน ทู่ซีอีก2 ปีครึ่งจะกลับมาช่วงชัชวาลแต่ใน 50,000 ล้านนี้ในสถานการณ์อย่างนี้หาเอาเงินจากใครมันก็ไม่ได้หรอกในสุดรัฐก็จะต้องโดดเข้าไปอัดฉีดด้วยตัวเองในรูปของเงินทุนบ้างในรูปของการค้ำประกันเงินกู้บ้าง สุดท้ายมันก็กลับมาเป็นรัฐวิสาหกิจสุดท้ายมันคล้ายคลึงกับสูตรของ JAL ไหมฮะคุณธนาธรฮะ
คือต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับ
ครับ
คือผมต้องบอกก่อนว่า เนื้อหาของแผนฟื้นฟูการบินไทยตรงนี้มี2ส่วนนะครับ
ครับ
ไม่ใช่มีแต่ข้อไม่ดีนะครับ
ครับ
ผมเรียนคุณดนัยกับคุณอมรรัตน์ว่า
ครับ
ส่วนที่เป็นส่วนปฏิบัติการ
ครับ
ผมคิดว่าผู้ทำแผนทำได้ดีเลยทีเดียวต้องชมคุณเปียวสวัสดิ์อมรนันท์ตรงเรื่องนี้นะครับ
ครับ ครับ
ทำได้ดียังไงครับในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการมีการปรับเส้นทางการบินนะครับที่พูดกันมาตลอดว่าเส้นทางการบินที่ไม่มีกำไรควรจะตัดทิ้งซะ
ครับ อืม ครับ
นะครับมีการปรับรูปแบบเครื่องบินนะครับตัวยาวตัวสั้นตัวใหญ่ตัวเล็กให้เหมาะสมกับเส้นทาง
ครับ
มีการปรับลดสวัสดิการของพนักงานไปแล้ว
ครับ
นะครับมีการปรับลดจำนวนผู้บริหารจำนวนพนักงานไปแล้ว
ครับ ครับ
นะครับมีการยกเลิกสัญญาเช่าเครื่องบิน
ครับ
ที่ มันไม่เหมาะสมกับรูทไปแล้ว
ครับ
มีการพยายามปรับปรุงเพื่อเพิ่มช่องทางการขายออนไลน์
ครับ
ดังนั้นในเนื้อหาส่วนที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการ มีการปรับปรุงเยอะครับ
ครับ
ค่ะ
ส่วนนี้ทำได้ดี
ค่ะ
ครับ
ผมต้องบอกก่อนว่าส่วนนี้ทำได้ดีทำให้ต้นทุนในการปฏิบัติการของการบินไทย
ครับ
ต่อกิโลเมตรของที่นั่ง มีการลดลงอย่างมีนัยสำคัญในแผนนี้
ครับ
ดังนั้นแผนฟื้นฟูในส่วนที่เป็นเกี่ยวข้องกับการดำเนินการที่ผู้ทำแผนทำมาผมคิดว่าทำได้ดีผมต้องชมนะครับ
ครับครับ
แต่ตัวที่มีปัญหาคือตัวที่เป็นเกี่ยวข้องกับโครงสร้างงบดุล
ค่ะ
ครับ
ซึ่งตัวนี้ผู้ทำแผนแทบจะไม่มีอำนาจต่อรองเพราะตัวมันเองคือการบินไทยมันเองมันทำเองไม่ได้มันไม่ใช่การผ่าตัดคัดรีดไขมันขององค์กรออกซึ่งทำเองได้
ครับ ครับ
ตัวงบดุลเนี่ยคนที่มีอำนาจมากที่สุดคือรัฐเพราะอะไรครับ
ครับ
เพราะรัฐเป็นทั้งผู้ถือหุ้น ผู้ถือหุ้นตอนนี้ก็คือกระทรวงการคลังวายุภักษ์ธนาคารออมสินรวมกันถือหุ้น 60% โดยประมาณ
ครับ
ค่ะ
นะครับอันที่สองก็คือรัฐเป็นเจ้าหนี้ด้วยนะครับกระทรวงการคลังถือหนี้ของการบินไทยอยู่ประมาณ
ครับ
12,000 ล้าน
ครับ
กรุงไทยนะครับถืออีก 6,500 ล้าน Exim Bank อีกประมาณหนึ่ง
ครับ
ดังนั้นรัฐมีบทบาทเป็นเจ้าหนี้ด้วยแล้วก็เป็นบทบาทของคนที่จะเข้ามาโอบอุ้มด้วย
ครับ
แล้วก็เป็นบทบาทของ regulator หรือผู้คุมกฎด้วย
ครับ
นะครับดังนั้นรัฐเนี่ยมีอำนาจมากที่สุดในการชี้เป็นชี้ตาย
ครับ
ว่าจะตัดสินใจว่าดีลนี้ควรจะเกิดในรูปแบบไหน
ครับ
นะครับส่วน และ การตัดสินใจให้ใส่ liquidity หรือสภาพคล่องลงไป 50,000 ล้านไม่ใช่ด้วยการเพิ่มทุน
ครับ
แต่ด้วยเป็นเงินกู้
ครับ
เงินกู้ก้อนนี้ แบ่งเป็น2อัน
ครับ
50,000 ล้านก้อนแรก 25,000 ล้านรัฐเป็นคนค้ำ
ครับ
อันนี้เกี่ยวกับภาษีประชาชนละ
ค่ะ
อืม
เพราะถ้าแผนนี้ไปไม่ได้เกิดสะดุดระหว่างทาง 25,000 ล้านนี้ประชาชนต้องควัก
ครับ
ภาษีประชาชนต้องควักคืน 25,000 ล้าน
ครับ
อีก 25,000 ล้านก็ยังเป็นหนี้อยู่แต่จะระดมจากเอกชน ไม่มีทุนใหม่เข้ามา
ครับ ครับ
ดังนั้นการทำแบบนี้เนี่ยสำหรับผมเนี่ย มันไม่ยั่งยืนมากๆเลยนะครับ
อืม
อย่าลืมว่า ในระบบเศรษฐกิจโลกเรากำลังพูดถึง ความการเกิดขึ้นของเหตุการณ์ที่มันไม่ควรจะเกิดหรือว่า Black Swan ที่มันเกิดขึ้นคือวิกฤตเศรษฐกิจที่มันหนักหนาสาหัส
ครับ ครับ
ที่มันในทางความน่าจะเป็นมันไม่ควรจะเกิดขึ้นบ่อย
ครับ
ค่ะ
แต่ในรอบหลายสิบปีหลังเนี่ยมันกลับเกิดขึ้นบ่อยมาก
อืม
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นสึนามิไม่ว่าจะเป็นสึนามิ hamburger crisis นะครับไอ้
ครับ
crisis ของเงินสกุลยูโรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโควิด
ครับ
เนี่ย3 4 5 ปีมันต้องเกิดอะไรขึ้นและสายการบินเป็นหนึ่งในธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ตลอดผมนึก
ค่ะ
ครับ
ไม่ออกเลยว่า13 ปีโดยที่ไม่เกิดวิกฤต
ค่ะ
จะเป็นไปได้อย่างไรเพื่อให้แผนฟื้นฟู
เป็นไปไม่ได้เป็น
กำไร
นี้เดินตามแผน
ไปไม่ได้
18,000
ครับ
ค่ะ
อืม
คุณธนาธรถ้าแผนมันผ่านแบบนี้เรียบร้อยแล้วมันจะทำหรือจะแก้อะไรยังทันไหมคะหรือว่าต้องปล่อยตามนี้แล้วเพราะแผนมันผ่านมาแบบนี้แล้ว
แผนคงไม่ทันแล้วครับ ถ้าดูแผนเจ้าหนี้นะครับมีการรับรองไปแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลำดับต่อไปก็คือเข้าสู่กระบวนการศาลถ้าศาลประทับตาเสร็จปุ๊บก็จบแล้วครับ
เดินหน้าเลยตามแผนนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะ
ทำอะไรไม่ได้ละอ่ะ
นะครับนะครับ
ต้องเดินตามแผนนี้
แต่คราวนี้
คือตรงนี้ผมขอให้เชิงอ่านนิดนึงนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าเรื่องนี้ไม่ค่อยแฟร์กับประชาชนเท่าไหร่ในเซนส์ที่ว่าแผนฟื้นฟูตัวนี้กว่าผมจะได้เห็นจริงๆนะครับก็ ผ่านมาเนี่ย10 วันที่แล้วนี่เองหมายความว่ามันมีเวลาที่จะนำเสนอความคิดต่อสังคมน้อยมาก
ครับ
ค่ะ
คือเราเข้าไม่ถึงข้อมูลนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ตอนที่เราเห็นแผนเนี่ยก็มาจากเจ้าหนี้ซึ่งมีเป็นพันๆรายเนี่ยนะครับ
ครับ
ส่งมาให้เราดู
ครับ
ค่ะ
ครับ
คือเจ้าหนี้เห็นอย่างเดียวสังคมไม่เห็น
อืม
นะครับทำให้มันไม่เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ที่จะนำไปสู่ทางออกที่ดีที่สุดได้
ครับครับ
ค่ะ
นะครับดังนั้นผมอยากจะใช้พื้นที่ของทางรายการนี้นะครับเรียกร้องไปที่รัฐบาลว่า
ครับ
ควรจะเปิดเผยข้อมูลไม่ใช่แค่เรื่องการบินไทยแต่ทุกเรื่องให้กับประชาชนเข้าถึงได้มากกว่านี้เพื่อให้สังคมช่วยกันคิด
ครับ ครับ ครับ
กันหาทางออกครับ
ครับ ครับ
ค่ะคุณธนาธรถามนิดนึงในแผนมันมีผูกไว้ที่เจ้าหนี้รับแผนนี้แปลว่าการบินไทยจะต้องได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆนะคะก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูนั่นแปลว่าหลังจากนี้การบินไทยต้องกลับไปรัฐวิสาหกิจด้วยไหมคะ
ใช่แน่นอนครับคือถ้าไม่กลับเป็นรัฐวิสาหกิจนะครับรัฐบาลไม่สามารถค้ำประกันเงินกู้ได้
อืม
ใช่
รัฐบาลสามารถค้ำประกันเงินกู้ได้เฉพาะ
ค่ะ
ครับ
นิติบุคคลที่เป็นรัฐวิสาหกิจเท่านั้น
เป็นรัฐวิสาหกิจ
ครับ
ค่ะ
นะครับซึ่งตรงนี้มันจะมีปัญหา
ครับ
ว่ามันจะมีความเสี่ยงว่า 25,000 ล้านนี้เป็นเรื่องของการค้ำประกันของรัฐถ้าการบินไทยแผนฟื้นฟูไม่เป็นไปตามเป้า
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คืนเงินกู้ไม่ได้
ค่ะ
ครับ
ประชาชนจะต้องจ่าย 25,000
ค่ะ
ครับ
ล้านนี้อันนี้
รัฐต้องรับ
ครับ
ข้อที่1 อันดับที่2ก็คือพอมันเป็นรัฐวิสาหกิจถ้าเกิดวิกฤตอีกที
ครับ ครับ
คำนี้รัฐปฏิเสธในการช่วยเหลือไม่ได้เลยเพราะ อย่าลืมนะครับจำได้ไหมครับเมื่อ หลายเดือนที่แล้วรัฐบาลขายหุ้นออกไปส่วนหนึ่งเพื่อให้การบินไทยไม่เป็นรัฐวิสาหกิจ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วพอขายหุ้นส่วนนี้ออกไปแล้วการบินไทยไม่เป็นรัฐวิสาหกิจแล้วไปทำอะไรครับ
ครับ
ไปปลดพนักงานนะครับพนักงานออกไปผมเข้าใจว่าหลายพันมาก
เอาเป็นหมื่นเลยฮะเป็นหมื่นเลยฮะ
นะครับ เป็นหมื่นใช่ไหมครับคือ
ใช่ใช่
ค่ะ
พนักงานออกไปเนี่ยเป็นหมื่นคน
อืม
ดังนั้นหมายความว่าอะไรดีลนี้ทั้งหมดเนี่ยคนที่เจ็บปวดหนักที่สุดคือพนักงาน
ครับ
ค่ะ
แล้วพอจัดการกับพนักงานเสร็จซื้อหุ้นกลับมาเป็นรัฐวิสาหกิจเหมือนเดิม
อืม
ผมคิดว่าอันนี้มันไม่แฟร์กับคนงาน
ใช่ไม่แฟร์กับคนที่ถูกเลิกจ้างไปก่อนหน้านี้นะฮะ
ค่ะ ถูกเลิกจ้างไปก่อน
ใช่ครับคือเจ็บคนเดียวคือหมายความว่าใน
อืม
stakeholder ทุกกลุ่มก็คือพูดง่ายๆก็คือ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกกลุ่มตั้งแต่เจ้าหนี้ตั้งแต่
ผู้ถือหุ้น
supply chain นะครับตั้งแต่ผู้ถือหุ้นตั้งแต่รัฐตั้งแต่ประชาชนตั้งแต่คนงานคนที่เจ็บมากที่สุดกลุ่มเดียวก็คือ
ฮะ ครับ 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 ครับ
พนักงานของการบินไทย
โอเคมันก็ไม่แฟร์
ที่ออกไปแล้ว อืม
และที่สำคัญที่สุดในการกลับมาเป็นรัฐวิสาหกิจอีกครั้งหนึ่งนะ ถ้าเกิดฟื้นฟูไม่สำเร็จไอ้ความรับผิดชอบหรือความเสียหายของรัฐมันไม่ใช่แค่ 25,000 ที่เติมเข้าไปใหม่นะหมายความว่าหนี้เก่าหนี้ใหม่ทุกบาททุกสตางค์รัฐจะต้องรับผิดชอบต่อเจ้าหนี้ทั้งสิ้นรวมถึงไอ้ 3-4 แสนล้านด้วยถูกไหม
ถ้าเป็นรัฐวิสาหกิจ
ถ้าเป็นรัฐวิสาหกิจ
ก็ต้องรับหนี้เดิมทั้งหมดด้วยถูกไหมคะ
ไม่ทั้งหมดครับหนี้บางตัวก็ไม่ได้มีทรัพย์สินค้ำประกันไว้
อ๋อต้อง
อ๋อครับครับ
ไม่ทั้งหมดไม่ทั้งหมด
ไปแยกอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ
ต้องไปแยก
ว่าหนี้ไหนที่มีทรัพย์สินค้ำประกันค่ะ
โอเคครับครับทีนี้เรียนถามนิดนึงนะฮะในเมื่อเรายังเห็นเลยเป็นแผนฟื้นฟูที่เป็นไปไม่ได้ในทางธุรกิจ แล้วทำไมเจ้าหนี้เขาให้ความเห็นชอบเขาก็อยากรู้ทำไมเจ้าหนี้เขาให้ความเห็นชอบ
เออ
ดีลนี้ทั้งหมดนะครับ มันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่บนความเชื่อว่า รัฐบาลจะไม่ปล่อยให้การบินไทยล้ม
อ่า
อืม
คือมันตั้งอยู่ตรงนี้ก่อนพอ
ค่ะ
อืม
มันตั้งนี้เพราะและคือปกติเข้าสู่กระบวนการล้มละลายมันจะต้องมีกระบวนการเจรจาต่อรองกัน
ฮะ
ใช่ค่ะ
คุณไม่ยอมส่วนของคุณผมไม่เพิ่มทุน
อืม
อืม
เขาเรียกภาษาอังกฤษว่า
อืม
White Knight หรืออัศวินขี่ม้าขาว
ครับ
ค่ะ
คนที่เป็นอัศวินสีขี่ม้าขาวเนี่ยมีอำนาจมากที่สุด
ครับ
ถ้าผู้ถือหุ้นรายใหม่หรืออัศวินขี่ม้าขาวเนี่ยไม่ใส่เงินเข้าไปทุกอย่างไม่เกิด
ครับ
นึกออกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยคนที่ถืออำนาจมากที่สุดในดีลนี้คือรัฐบาลเป็นทั้งผู้ถือหุ้นเป็นทั้งเจ้าหนี้เป็นทั้งคนที่จะเข้ามาโอบอุ้มเป็นทั้ง
ครับ
regulator
ค่ะ
ครับ
นะครับถ้ารัฐบาลไม่กระพริบตาบอกว่ายอมแบบนี้ไม่มีทางยอมทำไมเจ้าหนี้ถึงยอมเจ้าหนี้ ยอม ดำเนินยอมโหวตแผนธุรกิจนี้เพราะตัว
ครับ
ค่ะ
เองไม่ต้องลดทุน
อ่า
ไม่ต้องลดทุน
นะครับ
เดี๋ยวได้
ไม่
ไม่
ทุนได้
ต้องลดหนี้
ต้องลดหนี้
คืนไม่ลดหนี้ด้วยได้
ด้วย
นะครับ
เต็มเต็มแต่ว่าอาจจะยืดไป
คื อยืดไปแน่นอนที่สุดยืด
ยืดเวลา ใช่ค่ะ
ไปเนี่ยเกิดอะไรขึ้นแน่นอนที่สุดมันเป็นการ
ฮะ
ลดหนี้ทางdiscounted cash flow หรือว่าทางมูลค่าปัจจุบัน
ครับ
ค่ะ
มูลค่าปัจจุบันเมื่อดึงเงินอนาคตยิ่งดึงออกไปไกลเท่าไหร่จ่ายหนี้ช้าไปเท่าไหร่ มูลค่าปัจจุบันก็ยิ่งน้อยลงเท่านั้น
ครับ
แต่ราคาหน้าตั๋ว ยังเป็นหนี้เท่าเดิมอยู่
ใช่ครับ
คือดังนั้นไม่ต้องไปบันทึกขาดทุน ในงบการเงินของเขา
ในบัญชี ก็ happy
อ๋อ อืม
แบงก์เขาต้องการแค่นี้นี่แหละอืมอืม
นึกออกไหมครับดังนั้นเนี่ย ปุดเขาเนี่ยคือ happy แบบนี้คือ happy เชื่อว่ารัฐบาลจะหนุนหลังไม่ปล่อยให้การบินไทยล้ม
ครับ
ดังนั้นงบการเงินมันจะพังอะไรไม่ใช่หน้าที่ของเขา
ครับ ครับ
อืม
สิ่งที่นี่ได้ก็คือราคาหน้าตั๋วไม่ลดลง
ครับ ครับ
ค่ะ
ถึงแม้จะยืดหนี้ออกไปแล้วทำให้มูลค่าปัจจุบันของมันลดลงก็ตามแต่ราคาหน้าตั๋วไม่ลดลง
อืมหืม อืมหืม ครับ
เมื่อราคาหน้าตั๋วไม่ลดลงก็ไม่ต้องไปบันทึกขาดทุน
ครับ ครับ
ในงบดุลตัวเอง
ครับ เข้าใจแล้วทำไมเจ้าหนี้เขา happy นึกออกนึกออก
อืม
คำถามสุดท้ายคุณธนาธรเนี่ยนะครับในแผนฟื้นฟูนะครับ เขาบอกว่า การบินไทยจะมีกำไรตั้งแต่ปี 2566 กำไรติดต่อกัน13 ปี เฉลี่ยจะกำไรปีละตั้ง
18,000
18,000 ล้านเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้หรือไม่คะ
อันนี้ต้องบอกว่าไม่มีใครรู้นะครับผมต้องบอกว่า แน่นอนที่สุดมันเป็นไปได้ และก็เป็นไปไม่ได้ด้วยคือมันเป็นเรื่องของอนาคตเราสามารถคาดการณ์ได้ไหมว่าโควิดจะจบเมื่อไหร่
ครับ ครับ
เราสามารถคาดการณ์ได้ไหมว่าจะไม่มีวิกฤตเศรษฐกิจใหม่
ค่ะ
อีกรอบหนึ่งเราสามารถคาดการณ์ได้ไหมว่าจะ
อืม
ไม่เกิดความตึงเครียดทาง geopolitics จนทำให้เกิดสงครามหรืออะไร
ครับ
ผมคิดว่าถ้าเราโปรเจกต์ไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้ออกไป
ครับ
การที่จะบอกว่า มีสภาพเศรษฐกิจระดับโลก
ครับ
ที่ราบรื่นตลอด 13 ปีแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
ครับ ครับ
อืม
นึกออกไหมครับอย่าลืมครับ
ครับครับครับ
เวลาเราดูกันเนี่ยทุกๆ10 ปีก็จะเกิดวิกฤตรอบหนึ่งถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
อืม
ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าเราจะหาช่วงเวลาที่มันราบรื่น
ค่ะ
ครับ
ติดต่อกัน10 ปีได้อย่างไร
โอเค
อย่าลืมนะครับว่
ค่ะ
ครับ
าผมยกตัวอย่างปี 2019 ตั้งแต่ 2015 16 17 18 19 นะครับ 2015 16 17 18 19 5 ปีนี้
ครับ
เป็น 5 ปีที่ไม่มีโควิดนะครับ
ครับ
ค่ะ
การบินไทยยังขาดทุนติดต่อกันมา 5 ปีเลย
ค่ะ
ครับ
นะครับดังนั้นมันมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุขึ้นตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำมันเรื่องพลังงานเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องโรคระบาด
ครับ ครับ
นะฮะ
ครับ
แล้วงบการผมใส่เชิงอรรถให้ตรงนี้อีกนิดนึง
ครับ
คุณดนัยอยากจะค้าขาย อยากจะขายเครื่องบินอยากจะปล่อยเช่าซื้อเครื่องบินให้กับบริษัทที่มีส่วนผู้ถือหุ้นติดลบแสนล้านไหมครับ
ครับ ครับ <laughs> น่าสนใจอันนี้น่าสนใจ
แน่นอนก็ย่อมต้องพิจารณาเยอะๆหน่อย
อันนี้น่าสนใจโอเค
ถ้าเราเป็นธนาคารอยากจะปล่อยกู้ให้กับบริษัท ที่มีงบการเงินที่ติดลบเป็นแสนล้านอย่างนี้ไหมครับ
<laughs> ก็ไม่อยากเสี่ยงค่ะ
ยกเว้นรัฐบาลค้ำประกันยกเว้นรัฐบาลค้ำประกัน
ปัญหาคือผู้ใช่
เออ
ยกเว้นรัฐบาลครับประกันเพราะฉะนั้น
อ่ะใช่
ถ้าดีลแบบนี้เนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยอนาคตรัฐบาลจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องขึ้นมากอีกเยอะในการทำธุรกรรมต่าง
โอเค
ค่ะ
เอาละครับ
ๆนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นถ้าถามว่าโอกาสเป็นไปได้ไหมผมก็ต้องบอกว่ามีโอกาสเป็นไปได้
ครับ
ไม่ใช่ไม่มีโอกาส
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ดูแล้วไม่ง่
ครับ
ไม่
ายจริงๆ
ครับ
ง่าย
ที่จะทำได้
ครับ ครับ
และถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นระหว่างทางระหว่าง
โอเค
13 ปีนี้
ครับ ครับ
รัฐบาลจะลึกลงไปในการบินไทยอีกครับ
ครับ ครับสุดท้ายของสุดท้ายจริงๆคุณธนาธรผมเหลือไปเห็นชื่อ คนทำแผนฟื้นฟูนะครับ ใน6คนมีอยู่3คนผมมีคำถามเยอะมาก1คุณบุญทักษ์หวังเจริญมืออาชีพแน่ๆ
ค่ะ
2ปิยสวัสดิ์อมรนันท์นี่ก็มืออาชีพแน่ๆเข้าใจธุรกิจเป็นอย่างดีเข้าใจเศรษฐกิจด้วย3 EY ที่โปรโมทว่าเป็น International Company และเป็นมือโปรข้ามชาตินะฮะ สามชื่อที่ผมเอ่ยถึงนะครับเขาคิดอะไรอยู่ขณะที่เขาทำแผน
ผ่านแผนนี้มา
แล้วก็เอาแผนนี้ไปเสนอเจ้าหนี้เขาคิดอะไรอยู่
ค่ะ
โอ้ยอันนี้ตอบง่ายเลยครับผมให้เชิงอ่านอีกนิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่ไม่รู้เฉพาะค่าที่ปรึกษาของการบินไทยในการทำแผนฟื้นฟู500 ล้านนะครับเป็นอย่างน้อย
500 ล้านที่ปรึกษา
เอา
500 ล้านเฉพาะทำแผนนะเฉพาะ
ค่ะค่ะทำแผนอย่างเดียวนะไม่รวมอย่างอื่น
ที่ปรึกษาทำแผนหลายๆเจ้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
เอา
แต่ไม่เป็นไรกลับ
ครับ
มาถึงคำถามเขาคิดอะไรอยู่
ครับ ครับ
เขาเชื่อว่าเขาสามารถ รีดไขมันการบินไทยออกมาได้ซึ่งผมว่าอันนี้จริงเขา
ค่ะ
ห้า
ปรับลดหลายตัวไปจริง
ค่ะ
ห้า
ให้เครดิตเขาอันนี้ต้องให้เครดิตคุณปิยสวัสดิ์
ห้าห้าห้า
ค่ะลดไปเยอะอืม
นะครับ เขาลดคนงานออกมาได้จริงเขาปรับช่องทางการขายเขาปรับ
ครับ
ไอ้เส้นทางการบินอะไรพวกนี้รีดไขมันได้จริงผมเชื่อว่าทำได้จริงดังนั้นจะเห็นได้ว่าอะไรที่เขามีอำนาจ
ครับ
เขาทำได้เขาทำจริง
โอเค
ค่ะ
โอเค
อะไรที่เขามีอำนาจ
ครับ
ปัญหาคือไอ้ส่วนโครงสร้างทุนเนี่ยเขาไม่มีอำนาจ
อืม
ครับ
อำนาจอยู่ที่คุณประยุทธ์ครับ
โอเค
ค่ะอ่ะ
เอาละครับชัดเจน
นะฮะ
ชัดเจน
ขอบพระคุณมากครับคุณธนาธรขอบพระคุณฮะ
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณมากครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะคะประธานคณะก้าวหน้าค่ะ
ที่จริงคนทำแผนมีชื่อชาญศิลป์ด้วยคนไม่ใช่เหรอ
อืม
นะตกชื่อชาญศิลป์ตรีนุชกรไปอีกหนึ่งคน
ใช่ค่ะ ค่ะ
เอาละครับย้ำนะจะอย่างไรก็แล้วแต่การบินไทยมันก็สมบัติชาตินะ
ค่ะ